แถวนี้แหละ
นี่ครับสิเฮ็ดเมนูอัน
ต้นมัน นี่ไงนี่แถวนี้แหละ
นี่ยังนี่
อิหยังผัดเผ็ดหมูป่าครับ
นั่นเด้อนั่นแถวบ้านตะจอยแถวพวก
ฮะ ดม
ฮะ
จดหมายยังไงเลย
เฮ้ยเขาขอปลาโอ้สองขอปลา ธนาคารกสิกร
ปา
มันก็บ่เหนียวเนาะ
คือส่งมาขนาดนี้ถามว่า
จดหมายรุ่นไหนดิอะดม
ถามว่าผมจะอ่าน
มันบ่เหนียวเดียวล่ะ
ดม จดหมายรุ่นไหนดิ
แบบไหนดิ
เฮ้ยเพิ่ง
มีขาบ่
เกิดมากูเห็นซ้ำนั้นกูเห็นนี่
มันเฮ็ดยังนี่ไอ้สนะอ่านเงื่อนไขนี่
เบิ่งเด้อฝีมือการซอยก็ฮู้แล้วครับบ่แม่นเชฟเก็บได้ครับนี่
นี่อ่านตัวนี้มันก่อน
โอ้มันเสียเหตุประกันชีวิตติอยู่เนาะ
เห็นเห็นเรายางอยู่แถวทางรถไฟสุรินทร์ก็เลยเก็บเราบ้านนี่
เฮ้ยเบิ่ง อืม
แก
เบิ่ง
ถามว่าแกจะไปไสแกบอกแกจำบ่ได้ว่าสั่น
เราสมัครประกัน
จำทางเข้าบ้านไม่ได้
ก็เลยเอา
เบิ่งในการซอยก็ฮู้แล้วครับ
มาก่อน
หาอะไรได้สักอย่างเนาะ นี่เด้นะต้นนี่นี่เงิน
ตะกี้อยู่โรงแรมใด
บอกรถไฟว่าจำผมได้
อยู่ บ้าน
ฮะ
ไหมจำผมได้ไหมเขา
หน้า
อยู่แต่กรุงเทพ
บ่จำผมเลยอ่ะ
ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพหรอก
หน้ามอสุรินทร์เด้
แล้วก็ไปดี
อ๋อ
นั่นแหละ
นี่นี่นี่
บอกรถไฟว่าจำผมได้ไหมเขาบ่จำเลยอ่ะ
อืม
ติด
ชม
มันเหนียว
อ่าให้เติม
จดหมายยังเจ้าที่อ่านครบบ่คืนหนึ่ง
เอาติดมันไปเลย
เฮ้ย นี่นะเอาไปปู้
เอาสูตรสูตรเบิ่ง
ลอดใต้ท้องรถดิมันไงดิ
เอาขายาวครับ
มันให้เห็นยังประกันชีวิตมึงส่ง
เขาส่งมาเจ้า
มึงหูแล้ว
ส่งมาไป
แจ้งและนำส่งรายละเอียดข้อกำหนด
โอ้มันกับมันโพดเว้ย
เนาะ
เงื่อนไขการใช้บัตรเครดิต
มันเพียวๆเลยถึงเบิ่ง
แม่น
เดบิต
เป็นว่ามีคนส่ง เมนเมียไปเห็ดมา
บางๆลองดู
บอตัวนี้ของตัวนี้นี่ซื้อตัวนี้ เพื่อท่านได้รับทราบ
เอาบางๆมันก็บ่เลี่ยนเลยเนาะ
อืม
คันเฮากินน่ะ
แม่น
ท่านได้รับทราบรายละเอียด
คันหนาๆเบิ่งนี่เว้ย
มันมันบีบมันออกเด้
เวลาไอ้นั้นไปน้ำมันมันก็จะไอ้นี่เอง
เครดิตกล่อง เคาน์เตอร์ธนาคารนำส่ง ไอ้มีบัตรเครดิตมีแต่บัตรธนาคาร เอ ที เอ็ม นี่มันเกี่ยวยังกับบัตรเครดิต
โอ้ยส่ำนี้ก็อิ่มแล้วผัดเผ็ด
ไพ่
เอา
เลย
ไปว่าเห็ดอะไรนี่
จีบเอาน้ำมันออกแล้วก็
ไปแล้ว
นี่
เอาไว้ผัด
ตามเพจ
เห็ดแล้วนี่
เข่าไหม
มาร์เกอร์
เห็นบอกมันบอกมัน
สมัยน้อยๆมีน้ำมันพืชมาแต่ไหนเนาะ
มันบอกไอ้เบี้ยประกัน
ก็น้ำมันหมูเนาะ
มีน้ำมันหมู
ตามที่ท่านสมัครเลย
ข้อกำหนดเงื่อนไขทั่วไปใช้บัตรเครดิตทุกประเภทข้อกำหนด
มันหมูคลุกข้าว
โอ้
ขอบคุณท่านที่ให้ความไว้วางใจอื้อ
เห็ดแล้วนี่
ไปแล้วที่นี่เขาหรอก
ธนาคารหวังว่า
ว่าคุณ
เงื่อนไขบัตรเครดิต
ข้อกำหนด
เราในบัตรยังบ่ทันได้มีเพราะอ่านแล้วสิเอียง
ของผู้ใดตัวนี้
บัตรเครดิตนี้ซื้อคอยดีนี่
จะเรียกผู้ถือบัตรโดยผู้ถือบัตรยินยอมผูก พันและปฏิบัติตามข้อกำหนดเงื่อนไข
พอไหมเนี่ย
บัตรเครดิตของธนาคารกสิกร
ท่านสอบถามรายละเอียด
เอาอีกเลยพี่
ไทย
ทุกวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรถาม
ย่านแต่มันกินอันนี้เบิดแล้วมันมีผู้ใด
ยังไงบ่
ตกใจได้เห็นแท็กซี่
กินย่างดอก เมนูแรก
สามร้อยบาทต่อวัน
เอาเนื้อ เอาเนื้อขามันเนาะ
คุ้มครองสูงสุดสามสิบวัน
กันบ่
เบิ่ง
บอตัวนี้ตามที่ท่านสมัครบริการใช้การบัตรเดบิต
พุ่นนะ
มึงไปสมัครตอนไหน
บ่ได้สมัครแต่ข่อยก็มีเคแบงเคหยังเบิกทายเงินบัญชีข่อยปกติเนาะ
มันเสียหายเฮาเฮ็ด
อ้าวไอตัว
แล้วมันผูก
บอตัวนี้มันมาตามที่ท่านได้สมัครเนี่ย
นั้นอร่อยกว่านั่นน่ะ
มันมันมันผูกมันผูกน้ำบัตรเครดิตเฮาเลยมั้ง
ท่านที่ท่านสมัครบริการ แล้วมันคือโบเจงยนข้างล่างมาถ้าหากท่านไม่ใช้ท่านก็ปฏิเสธไปอย่างนี้
บ่ดิ ตัวเอ ที เอ็ม กับตัวนี้มันติบ่ผูกกันเพราะว่าเพราะเพราะว่าเป็นคนละบัตรเพราะว่าการการชำระหนี้ไม่เหมือนกัน
มันเป็นคนละบัตรเลยเนาะ เออ
ก็เราโทรถามมัน
เพราะว่าบ่สามารถฝากเงินเขาได้เนาะบัตรเครดิตนี่มันบ่สามารถ
เงินเงินบ่เงินในบัญชีเนี่ยเฮาบ่ไปใส่มาใส่
โทรศัพท์พี่พรอ่ะ
น่ะเชฟ
คนชอบกินแบบแนวออกนมไง
ธรรมดาเขาต้องใส่บ่ ใส่นมนะ
ถ้าใส่ใบกะเพราไม่ต้องใส่นม
มันตัดก่อน
มันออกหวานหวานนั่น
นี่มันมาใส่
ล้าง
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงก็ได้ตัวตัวนี้มีสองบาท
ล้างไว้แล้วไม่ใช่เหรอพี่พล
นี่ไม่ล้างมันไม่
อะไร
ตัวนี้เอาไปปลูก
ฮาดึง
นี่
เอามาถึงแบบมาดี
อืม
กูนักเรียนจะได้กี่สันอยู่
หายไม่ได้ไหม
เนี่ย
ไหนแกพี่ปอนะไหนแกพี่ปอตัวใด
จาก
แกตัวใดเป็นตัวใดบัดนี้
นี่เกี่ยวที่ตังอยู่บันนี้ หลังร้านบอลบอลขวดเบียร์เลย
นี่นะ
ไว้นั่นก็เลยอย่าฟ้า
เอา
เหี่ยวแล้ว
กับแก้มมาทันแล้วแล้วน้ำเบิดก่อนเนาะ
มีมะเขือพวงไหมต้นแถวนี้นู่นต้นหน้าบ้านของใคร
แข่งบ่แข่ง เกินบ่แข่ง
ไหน
หน้าหน้าบ้านอ่ะ
ของตะจอยเก็บเลยวะอย่างนี้
นู่นน่ะ
เดี๋ยว
วันนี้นะหมู
ตรงโอ่งอ่ะ
หาเก็บร้าน
นะ
ของ พ่อมันทำคอยไม่เป็นไรหรอกเก็บเอาลูด
ร้องเพลงอะไร นี่ ร้องเพลงลูซี่ไหมร้องเพลงไหนไม่ลูซี่
นี่ค่ะ
เขาเขาคือเวิร์นมาแข่งเขาคือคือเวิร์นเกือพวก
ไม่บ้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเนาะ
ไทยไทย
มักแคนบ่ ซาเหนือ
แข่ง
มักแคน บ้านเราเรียกมะเขือพวง
เจ้าเจ้าคนที่ไส
สุรินทร์
สุรินทร์
คนสุรินทร์
แม่นบ่ คนซึ่งคอมเมนต์เมนสวย
มะเขือพวง
เมนสวย
เขมร
เขมรต่างหาก
เขมรต่อไอเลย
แล้วว่าเราว่าเราเสียกับหูแล้ว แข่งก็ว่าสวยคือสีบ่แม่นก็สีเลี้ยงอยู่หน่อยนึง
นี่ต้องอัด ลำชีเนาะ มีหมดแหละหมู่บ้านผมอะไทย น้ำมันก่อน
แล้วก็อีกคนดม
อืม อืมฮึ
พี่จะทำเงี้ยกับบ้านมึง
ได้
มึงนี่นะ
เอาเสื้อผ้าไปให้เขา
เขามาตัวไหน
อืม
แล้วมาเสือผาเอาเสือผาไปไหนกัน
ก็ไปเอาอยู่บ้าน
โอ้ตกกลับไปพูดคนไปมาโอ้
เอาบันกวดดิเสื้อผ้าไปส่งเขา
เมื่อไรมันจะได้น้ำมันอย่างนี้
ต้องเยอะกันนะ
ไปเรื่อยๆนี่ออกเลย
เอาแค่พวกเครื่องได้
เนาะออกหลายเติบด้วยนี่
เอาถูกต้อง ใจเย็นๆอย่ามูเปล่านะ
ตกบ่เนาะเนาะ
เอาน้ำเปล่ามาด้วย เป็นน้ำซุปมัน มันเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
เจ้าเป็นเชฟนี่เจ้ามักกินหยังที่สุด อิหยังแซ่บที่สุด
สู้น้ำพริกไม่ได้ บอกตรง
เนี่ย
คือมันกินหมดทุกอย่างแล้วอะ
อืม
อาหารแพงอะไรที่ไม่เคยกินแล้ว
อีหยังอีหยังที่แบบว่าแพงที่สุดที่เคยเห็นมาไหม
ตอนนั้นทำอะไร
เมนูอิหยังแพงสุด
สมัยนั้นทำเกี่ยวกับพวก พวกเนื้อเลยเนาะ
อืม
เพราะว่า ร้านสเต็กอะเนื้อกิโลเป็นแสนอะ
เนื้ออีหยังกิโลมันแสน
เนื้อวัว
เนื้อวัว
วัวจากญี่ปุ่น
เอ้ามันเป็นวัวหยัง
เขาเรียกวัว วัวอะไรวะ จำไม่ได้นานเกินนานเกิน
อืม จานหนึ่งนี่ประมาณจักบาทถ้าเอาเฮ็ดขาย
โอ้ยจานละห้าพัน
ห้าพัน
จานละหมื่นห้า
ถึงขีดวะ มันก็ถึง
ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลจานหนึ่งนี่นะ
ต่อชิ้น ชิ้นแค่นิดเดียวเอง
อ่ะ
หมื่นห้า อย่างพวกปูอลาสก้าพวกกุ้งล็อบสเตอร์อะไรพวกนี้
อืม
พวกนี้มันยังยังถือว่าถูกอยู่ จานหนึ่งก็ประมาณแล้วแต่ไซส์
อิหยังเฮ็ดยากที่สุดบ่เนี่ย
มันก็มีหลายอย่างอยู่นะ
เมนูที่ยากที่สุดอะ
แก้วไปปอนนั่นนะแก้วไปปอนนั่งข้างล่างนั่นน่ะปอน
ส่วนมากเชฟเขาบ่เฮ็ดแกงมันบ่ เขาบ่ค่อยเฮ็ดมันบ่
ส่วนมาก แต่ตอนแรกตอนอะไรที่ไม่ค่อยได้แล่
วาง
อ่ะมันก็ต้องมีผู้ช่วยเชฟอยู่แล้วเนาะ
ใช่
นั่นน่ะ
มันจะลงกระทะอย่างเดียว
เขามีหน้าที่ปรุง เนี่ยเอาแป๊บเดียวน้ำมันเต็มแล้ว
โอ้
เคี่ยงเคี่ยงครับเคี่ยง อันนี้เคี่ยงแกงครับ
น้ำโลดทีนี่
ร้ายแล้ววันนี้
ผัดน้ำมันให้หอมก่อน เอาแบบจ่าๆเลยเนาะไว้นิดหนึ่งครับ
อื้อหือกินเนี่ยมันต้องทานเลย ซาวข่าวดัง แสบเลยอื้อหือ
ให้มันเข้าไปเลย
อันนี้เป็นหมูป่านะครับหมูป่า หมูป่าอะคาเดมี่นะครับ
ไอ้อีก
อย่าว่าเด้อกิน
สมุนเยอะสมุนเยอะ
กินไปเรื่อยๆเนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ย
บ่เหลือหรอ
อืม
สมุนในต้นเยอะ
เฮากินผู้เดียวเฮากินบ่เป็นเบียร์เฮาบ่กินเมื่อวานนี้เราก็ซื้อให้เบียร์จากนี้เรายังบ่กิน
อืม
อืม กะเพราเอาไว้ทีหลังครับกะเพรา
เผา
เอาของสุกยากนี่
ไปเลย ต้องมีไอ้พริกสดเนาะ
เมียนอยู่เนาะแต่ตัวนี้ก็ซูซ่าแล้วพริกสดนี่เป็นสีสันเลยซื่อ
สีสัน ใส่น้ำซุปนิดนึง
เอาน้ำถ้าไม่มีน้ำเดี๋ยว ต้องดึงน้ำออกจากเนื้อ เบื่อบ่เฮ็ดอาหารเฮ็ดตลอดตลอดเบื่อมันบ่
พี่ พี่กินแต่น้ำพริก
นะ บ่เฮาเฮ็ดเฮาเบื่อบ่
เบื่อเลย
เฮ็ดเบิดมื้อซิมเบิดมื้อเนาะลิ้นมาซ่าเบิดบ่
ซิมบ้างบ่ซิมบ้างแล้วแต่
อ่ะ เราเฮาจำสูตรเฮาได้
บางทีเราหลง เผื่อเราหลงชูรสหลงเกลือ
อืม
วางใกล้กันเนาะสีเดียวกันด้วย ตักเวลาตัก
เอ้ยเอาเอาหมูไปให้ย่าไปลูกไป
แม่นอยู่
นี่นี่เดี๋ยวพ่อใส่ถุง
เกลือ ชูรสน้ำตาลสีเดียวกันเนาะ
เอาหมูให้ย่า
ผู้ช่วยเชฟบ่จัดการซิมให้
ไอ้แป๊บนี่พ่อใส่ถุงเดี๋ยวย่าจะทำกับข้าวก่อนย่ากิน
เอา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 รถเข้าไปก็ได้ลูก
กินข้าว เรากินแต่หัวคำนะต้องมีพริกเผาแล้วจะยังดูนี่ ไม่ต้องพริกเผานี่กินเผาเลยหัวแม่ง นี่ถุงนี้บ้านถุงหาไปมันคือเป็นยากว่ะ
อยู่แถวนั้นหรือเปล่า
เวลานั้นโอ้ยปวดปวดไหนถุงทิ้งเขาแทบไม่ทันแต่เวลาจะใช้จริงๆไม่มีนะ
ซื้อเบียร์มาวะสิได้ถุง <laughs> อยากได้ถุงนะลงทุนไปซื้อเบียร์ นี่ได้ถุงต้นนี่ไหมข้างทางกันไหมเฮียเหรอ
ร้อนชา
กินกับข้าวแล้วเนาะแซ่บกินซื่อก็
ต้องเห็นบางอย่างมายังแต่เห็ดนี่นะ
หอมหอม
ใส่เบื่อด้วยครับใส่เบื่อ ใส่เบื่อลีโอ เนื้อจะได้นุ่ม
นุ่มนุ่มนุ่ม ลงเลย แต่หมูพวกนี้แนะนำเลยนะ
เป็นยัง
อย่ากินดิบ
อ่ะ
เพราะว่ามันดินเนาะ
กินดิบในยาเลย แนะนำเลย
พยาธิ
พยาธิเยอะ
มันกินทั่วทีมเนาะ
กินขึ้น
เต้เอ้ย
สมองเลย
เต้
จะเร่งได้แค่นี้หมดเนาะ
ไฟมันแห้งแล้ว
มีตู้เย็นฟิตบ่ต้น
ไหนครับ
มีตู้เย็นฟิตบ่
นี่
ฟิต มันหอยนะฮะ
อันนี้
ต้องชิมดูด้วยเพราะว่าพริกแกงมันเค็ม
อืมกะอย่างเดียว <coughs> เฮ็ดเข้มเนี่ยมันยังมาเปลือง อันนี้พอดีคนมันจะกินเล่น
ผงนัวบ่มีบ่ต้องใส่ เท่าที่มี
เฮ็ดยังก็เสียบขันเฮาว่าเป็นเสียบแล้ว
ต้องมีน้ำตาล
ฮะ
คนสุรินทร์มักหวาน
รถเสียเสียออกที่ไหนก็ยกมาให้ในเบิ้ง เย้ มอน
ต้องเปรี้ยวหวาน
มีการมาประชด มีบทสาวมาซอยชั่วโมง
สาวอบต
สาวอบต บายบายเตีย
อืม
แต่ละวัน
เข้ม
อืม ได้เลยนี่ ขนาดแค่ ไม่ใส่ใจ
อืม กินเป็นวะเนี่ย
เป็นมืดแหละ
อย่างนี้บอสักอย่างเลยไหม
หมูหลุมหมูหลุม ได้เลยนี่ได้เลย ต้นจะใส่นมป่ะ
แล้วแต่พี่ ยังไงก็ได้
ถ้าผัดกะเพราไม่ต้องใส่นม
เออไปก็ใส่นมกัน
ผมหูแล้วผมหูใส่ตลอด
ถ้าเป็นผัดแบบ ใส่ใส่โหระพาจะใส่นม
อ๋อ
อันนี้เรา
ไม่ต้องใส่พี่ตามแต่พี่
เหมือนเราผัดไม้ลาย
กะเพรา
ผมไม่รู้แล้วผมตามรายการนะใส่นมอย่างเดียวผมอะตามชอบ
นม แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
แต่ผมหอยขมหอยอะไรผมก็ผัดผัดเป็นใบโหระพา
หมดเลยเนาะ
หมดเลยได้หลายแซ่บหลาย
เลย ตกเลยตกเลย
พริกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันมันออก กินได้เลยนะเนี่ยกินได้เลย อร่อยแล้ว ชิมดูก่อนว่าเหนียวไหม มันมัน
เข้มบ่
พอดี จุ๊บจุ๊บพอดี พอแล้ว
เอาหน้าปก
ได้แล้ว
อ้าวเส้นแสบครับ
ปิดเลย